เอาละครับก็ขอกลับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับนะ ทำไมเราอยู่กันใน เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด เบต้า ใน อี พี ใน part ที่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 สองนะฮะ ถ้าว่าบ้านหลังนั้นมาได้ยังไงอะฮะเพราะผมสร้างไปใน อี พี ที่มันหายไปนะฮะ ครับผม อี พี ก่อนหน้านี้ผมทำมันหายไป ครับทุกคน ผมก็จะมาตัดไม้เบิร์ดเพื่อเอาไปทำเป็นพื้นบ้านนะครับ คุณเปรมเขาไม่ยอมอัดคลิปนะทุกคน นะครับ คือแบบเขาขี้เกียจมากเลยนะ นะครับทุกคน ผมจะ
ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชม นี่คือคุณผู้ชมเติมคุณเองก่อน
ฮะ ถามว่า เอ้ย ทำไมที่คุณเปรมไม่เข้ามาแล้ว ผมถึงยังเล่นได้ เออ ก็แมปผมไงครับทุกคน แมปคนรอนะ ไปปูพื้นกันเถอะทุกคน บาง ผมไม่ค่อย ผมก็ชอบการว่ายน้ำนั่นแหละ แต่ผมเคยตายแล้ว ว่าย ว่ายน้ำนานเกิน เออ ถามว่าตรงนี้คืออะไร เป็นน้องหมาเยอะแยะนี่ นี่มีน้องหมาสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ฟอนต์แมน และก็วงกลมนะฮะ ดูดีทุกคน มันรกมากเลยอะทุกคนแถวเนี้ย เออ
ผมไม่เอา
ใส่เป็นนี่แล้วกันทุกคนนะ
ผมเล่นด้วยนะ
เฮ้ยทุกคน แล้วก็ตั้ง แล้วก็ผลักประตูเข้าไปจังสี่ เออ บ้านผมก็ประมาณเท่านี้ได้มั้ง เออ
อ่า ก็สวยมากเลย บอลไหมบอลทุกตัวได้เวลาอาหารแล้ว
ดูดีทุกคน แล้วก็มาถางพื้นที่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงบล็อกหน่อยนะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องลดเสียงมือถือก็ได้นะ แต่ว่า เออ จะลด มันก็ได้แหละครับ แต่ ผมแนะนำนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องลดก็ได้เผื่อแบบมีพวก creeper มานะ
มันแมนกินแล้วนะกิน
อืม
ใช่ไหม โอ้หิมะ หิมะ ดูหิมะที่ตรงนี้หนาโคตรดูครับ หิมะหนา
โอเคทุกคน
หิมะตรงนี้หิมะหนามาก
เบาเบาขึ้นไง
เป็นบล็อกเลยตรงนี้
ใช่ มันเป็นหิมะยังไง นั่นแหละที่ผม
ไหน
ให้คุณเข้ามาช่วยถางหิมะนะ เป็นอย่างนั้นแหละ มันรกมากเลยหิมะ เวอร์ชันใหม่นี่คือแบบเขาพัฒนามากเลยทุกคน แบบสมจริงขึ้น
หิมะแปลว่ากองใหญ่มาก
แบบมันทับถมกันนะคุณเปีย
เออเป็นบล็อกเลยนะ บล็อก
หลายๆเกมนะ คือผมไม่ได้เอ่ยเอ่ยนะว่าเกมอะไร แต่หลายๆเกมนั้นมันไม่มีหิมะนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่หลายๆเกมไม่มีหิมะ
ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้เอ่ยนะว่าเกมอะไรนะครับ อย่ามาดราม่านะ ใช่ไหมคุณเปรมผมไม่ได้พูดนะว่าเกมอะไร
ไม่รู้หรอก
เฮ้ยทุกคน แล้วครับ ตัว
ใครเกลียดเกมอะไรก็ช่างมัน
ใช่ฮะช่างหัวมัน
เกลียด
นั่นมันแล้วแต่คนเล่นจะมีความสุขนะครับ
มีความสุขกับเกมไหนก็เล่นเกมนั้น ทำไมทำไมผมติดกองไฟทุกคลิปเลยวะ
คนเปิดคลิปเลยก็ได้นะ เพราะว่าแบบคน
ไม่อัพ
คนดูถามหาคลิปของคุณแล้วนะ
มา มาครับ ทำไมบ้านไม่มีกระจกเลยนี่มันบ้านใหญ่นะเว้ยอยู่ด้วยได้ไหม
ยังไม่ มันอยู่ได้แค่คนเดียวนะเนี่ย
บ้านต้องใหญ่นี่ คนเดียวอะไรอยู่ได้
คุณ แล้วก็วางบล็อก แล้วก็วางแปะแปะ แต่ผมขอเอาของเก็บก่อนนะทุกคนพวกดงพวกดินอะพวกอาหงอาหารอะไรพวกนี้ เอาเก็บเอาไว้ก่อน นี่ของเต็มตัวมาก
เราทำบ่อน้ำก่อน แบบติดไฟจะได้วิ่งมาดับไฟแบบนี้ ติดไฟแล้วจะได้วิ่งมาแค่วิ่งดับไฟตรงนี้ก็จบแล้ว
ไว้ทุกคน เออพื้นที่แบบนี้น่าจะได้อยู่
อุ้ย หิมะโคตรหนัก
อันนี้ออกไป อันนี้ก็ยังไม่ต้องจำเป็นอีเตอร์เหล็ก เตอร์เหล็กยังไม่จำเป็นนะทุกคน ถามว่าทำไมของผมเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ลง resource มาแพ็ก ก็ลง
มอส
แอด ก็ลง texture มา texture มันเป็น add-on ภาษาไทยของพี่รัชนนะฮะ เออผมก็ไป
ไม่
ดาวน์โหลดของเขามา
ไม่มีโฆษณา
แต่ใน Java มันจะดีกว่านะทุกคนนะ
แต่ผม ไม่มีโปรโมท
แนะแนะนำนะครับ ใครเล่นคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็ สนับสนุนให้เล่น Java นะครับ ของไอ Bedrock นี่มัน ภาษาเกมต้องลงนู่นลงนี่ยุ่งยากนะฮะ แต่ของจาว่านี่คือแบบกด เรียบร้อยได้เลยนะฮะ กดเปลี่ยนกดคำว่าเปลี่ยนภาษาก็ได้เลย แต่ว่าตรงนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมจัดให้มันดูดีขึ้น
มาข้างบ้านเราในหิมะครับ ครับแข็งไปหมดแล้ว
ใช่
บล็อกเลย
ใช่แล้วผม
โคตรหนา
มาคลิปที่ผมทำหายนั่นแหละ ผมมันก็มี ก็จะมาขุดหินตรงนี้แหละทุกคน เออ เอามาทำเตาเผาในบ้านของผม
มาก้าทำคลิปหายไปเรื่อย
ใช่ผมตอนนั้นผมเศร้ามาก ผมเลยลบคลิปทิ้งไปเลย
เข้าแท้
ไม่บวกเรื่องส่วนตัวของฉันอย่ามายุ่งกับฉัน โอเคทุกคนได้ประมาณสิบเก้าอันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วทุกคน ได้เตาเผาแค่สักสองอันก็พอได้แล้วนะ คุณเป็นตัดอ้อยหน่อยดิ
ตัดอันนี้ที่ผมถามหิมะ
อืม เออคุณ
โคตรแบบ นี่ทำให้ผม
เอาคุณ ครับ ไอ้นี่
Premium Beat dot com.
ทุกคน อืม ไอ้มันยากแล้ว โอเค ไม่มีอะไรมาก เออ มีท็อตตัวหนึ่งอันอยู่พอดีทุกคน
กินอะไรวะต้น
ปักท็อต เอาละ บ้านแค่นี้น่าจะเล็กไปเอาสักสองชั้นดีไหมทุกคน เออ เดี๋ยวผมนอน เดี๋ยวผมไปขนเตียงมาก่อนทุกคน เออเราลง resource pack นี่สวยขึ้นนะคุณเปรมเนาะ ไอ resource pack ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะ แต่ผมเอามาลงใน หนึ่งจุดสิบแปด
บางคนยังเล่นหนึ่งจุดแปดไม่ได้แล้วมาบอกเฮ้ยมือถือเล่นหนึ่งจุดแปดได้ไงวะ
ใช่ มันเป็น beta ไง เราต้องไปเปิดใน Play Store นะ โอเค คุณเปรมคุณไปย้ายเตียงมาเลย อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละ เออ เดี๋ยวผมทุบ
เฮ้ยตรงนี้ตอนอีกแล้ววะ
มันกลายเป็นน้ำแข็งไง
โคตร
กากถางหิมะไปสิบรอบ
บ้า
นอน คุณเบมมานอน
ในบ้านเตียงไปไหนแล้ววะ
บ้านไหม
ตรงนี้บ้านสำรองใช่ไหม
บ้านเก่าเรา
โอ้ไม่เป็นบ้านสำรอง
เป็นอนุสาวรีย์
เผื่อเผื่อไปว่าเราเห็น creeper มันอยู่ในก็ต้องรีบเข้าบ้าน
ไหนก็ได้ แล้วทุกคน
วางแป้นแล้วนะ จะได้เข้าสะดวก
อืม อ่าฮะ เดี๋ยวผมทำให้นี่ก่อนนะ
โอ้ดูส
ผมจะทำบันไดิขึ้นชั้นต่อไป
ปอโกปอโคขาวจมหิมะเลย ไม่เกี่ยว
โอเคทุกคนเราก็ทำทางขึ้นไปเลย ตึกตึก
อืม หิมะโคตรเยอะเลยเอ้าขอโทษขอโทษเจ้าหมาน้อย
ตึก
ฟอนแมน ฟอนแมน ฟอนแมนนะ
นี่แหละคือทางขึ้นชั้นสองของเรา
เดี๋ยวผมบอกลิงก์ใน ช่องผมนะ เออเดี๋ยวผมจะบอก ไว้ใต้ คลิป หน้าผมนะว่า ถ้าทุกคนมาประเทศไทยแล้ว คนที่ประเทศไทยให้เลือกว่าจะไปเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ให้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่มีคนโหวตเยอะสุดผมจะไปเกาหลีนั่น
ไม่เอาครับ
ถ้าเกาหลีเหนือผมไม่ไปครับ ไม่ไปไม่
น่ากลัว
ไปแล้วออกไม่ได้ ใช่
น่ากลัวมากเกาหลีเหนือ
นายกอะไร แย่ที่สุดในโลก
ปลาย้วยหัวคุด
ไม่ใช่คิงจอมอึนอึนจอม
กลายเป็นน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ คุณต้องปักท็อตคุณเปรมคุณจะต้องปักท็อตแล้วมันจะไม่กลายเป็นน้ำแข็งเว้ย
เอาช็อตมา
ครับสิ ก็ไปทุบไอ้กองไฟนั่นสักอันแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ มันจะได้ผ่าอัน ชาโคมาชาโคที่เผามาจากไม้นะจ๊ะ คุณเปรมสติไม่ดีคุณเปรมเป็นคนบ้า
บ้าบ้ามึง
แฮ่อย่าพูดคำหยาบครับ
ค่ะ
ทุกคนบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์แบบ เกมอะสไตล์แบบคนเขาสร้างกันเองแบบเอาไว้ใช้งานได้ ตอนแรกผมว่าจะไปสร้างบนนู่นนะ บนเกาะลอยฟ้า
เนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
โอเคนี่ไงได้แล้วทางขึ้นลง
ต้องวางตรงนี้ใช่ไหมถึงมันจะไม่กลายเป็นน้ำ
ไหน เออตรงนั้นแหละ แล้วน้ำแข็งรอบๆมันก็จะละลายอ่ะนะแต่จะมีจุดที่วางบล็อกนั่นอยู่แหละคือจุดที่มันจะไม่ละลาย
ชอบว่ายน้ำมากตั้งแต่ผมว่ายน้ำเป็น ผมไม่เคยว่า อีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว
ฝนไม่ได้ตกหิมะมันตกคุณเปรมเดี๋ยวคุณเตรียมถางหิมะเลยนะ ผมต้องการไม้ขาว หรือว่าเราจะทำพื้นชั้นสองเป็นไม้โอ๊กดีวะเออเป็นไม้โอ๊กอะทุกคน เฮ้ยมีหมาด้วย
เอาเอาหมาเอาหมาเอาเอา
หมาผมหรือหมาคุณ เดี๋ยวผมไปเอากระดูกให้นะ เดี๋ยวคุณ
ไม่เอา
คุณอยากได้หมาไม่ใช่เหรอผมพอแล้วหมาผมเอาแค่นั้นแหละพอแล้ว คุณเอาคุณต้องการไหมหมา
ตาม
โอเคเดี๋ยวผมไปเอากระดูกที่บ้านผมให้ ฟาร์ม monster มา นี่
เดินทีนี่เป็นเดินทีนี่เป็นลูกระนาด
เอาคุณเปรมมาเอามาเอาเร็ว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 รีบไปจับหมาเร็ว เร็วคุณเปรมรีบไปจับหมามาเร็วตอนนี้กลายเป็นลูกระนาดไปแล้วทุกคนเออน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วนะจุดที่คุณเปรมวาง
กองไฟก็ดีกว่าท็อตนะ
ท็อตเปลือง
อยู่ไหน
อยู่แถวนั้นแหละมันจะไปไหนได้ไกล เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่
ไหนคุณมาร์คนี่คุณมาร์คไหน
ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านนะมันขึ้นมาตรงเหมืองของผมแล้วนี่ เนี่ยมันลงมาหาผมแล้วนี่ ผมมาเก็บอ้อยแล้วผมเจอมัน
มันมีพ่อค้าเล่นร่อนเลย
ใช่แถวแถวมันอยู่แถวแถวพ่อค้าเล่ร่อนนั่นแหละหมา มาที่ผมนี่
มันวิ่งหนีผม
เอากระดูกตบหน้ามันเลย ยากกว่าตัวนี้
ให้กินหลาย
เฮ้ยอย่าอย่าไป ตีมันดิ
ให้กินหลายทีหลายชิ้นแล้วแต่ผมเออ
โอเค เหลือกี่ชิ้นสิบเอ็ดชิ้น เลี้ยงหมายังไงเนี่ยคุณเปรมเอาหมาตัวเดียวคุณอะ
มันไม่ตาย
คุณเอาแค่ตัวเดียวใช่ไหม
สีแดง
โทษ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 
สีแดงนี่มันแต่ว่าเป็นรถอะไรอ่ะ
ก็ยศเหลี่ยม
ครับ
แต่มันเป็นหมาในสังกัดของคุณนะไม่ใช่หมาในสังกัดของผม
มันคือหมาเฝ้าบ้าน
ไม่เอาไอ้นั่นคือหมาตัวเดียวของคุณคุณก็ต้องเอาให้มันเป็น วี ไอ พี ดิแบบ เออ
แกฉันจะ แต่งตั้งเคเป็นฟอนแมนอยู่รถ ฉันใจเค
ไม่มันเป็นหมาอยู่ในการดูแลของคุณเปรม
เงียบเลยเงียบไป
มันเป็นหมาที่อยู่ใน
เงียบไป
ผมไม่พูดกันนะผมกำลังจะ
นี่คือตักแต่ง
มันคือแบบ
ฉันจะแต่งตั้งแกเป็นตัก
มันมันอยู่ในการแต่งมันอยู่ในการดูแลของคุณเปรมคุณเปรมไม่ต้องตั้งมันให้สูงหรือต่ำโอ้โหคุณเปรม มาเข้าบ้านมาแป๊บนึง มาช่วยหน่อย
หมาผมนี่เอาไว้บ้าน
เอาไว้ในบ้านเรานี่แหละ
เฮ้ยในหมาผมแล้วอ่ะ จะมาน้อย มามาเอาไว้ในบ้านเรานี่แหละ มามาน้อย
ดีมากให้มันนั่งตรงใต้บันไดอ่ะพามันไปใต้บันได
นี่มานี่
ให้มันนั่งก่อนให้มันนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ โอเคแล้วเราก็ดันมันไปใต้บันไดเลย จะได้ไม่โดนหิมะ
มาเดี๋ยวผมดันเอง
โอเคได้แล้ว
มันสามารถตายด้วยหิมะได้ไหม
น่าจะได้แล้วเวอร์ชันใหม่เนี่ย น่าจะตายได้นะ
เอ้ยไม่อยากให้มันอยู่ที่นิดเดียวอ่ะ
อย่าไปตีมันสิ
เออ ดูนี่เจ้าหมา
Premium Beat dot com.
เออขอเก็บกระดูกไว้ในนี้ได้ไหม
สิบห้านาทีแล้วตอนนี้
ตอนยี่สิบห้านาทีก็พอ
เอาสักยี่สิบนาทีก็พอผมไม่อยากครึ่งชั่วโมงอะไม่เอา
ยี่สิบห้านาที
Premium Beat dot com.
ให้มาร์กว่าเราจะกินต่อไป เออลุงมะขามจะถ่ายตอนไหน
กำลังสร้างกำลังเตรียมตัวอยู่ฮะ
สร้างอะไรกัน
จะเป็นลุงมะขามเดอะมูวี่นั่นเองนะครับ
ทุกคนอาจจะบอกใครเล่นเป็นลุงมะขามใครบ้าลุงมะขาม ถ้าลองผมดูนะครับเพราะเจ้าของรายการเจ้าของซีรีส์ลุงมะขามครับผม
ใช่
Premium Beat dot com.
นะครับนะ เออมันจะเป็นลุงมะขามเดอะมูวี่ไปเล่นสควิดเกมใช่ไหม แต่เราจะไม่บอก
ลุงมะขามจะเป็นตาเก บอกแค่นี้
ไม่ ไม่เราอย่าไปสปอยซิ
เออบอก
Premium Beat dot com.
บอกแค่นี้ลุงมะขามจะเป็น ส่วนเปรมก็เป็นฟอน เปรมเป็นฟอน
นะครับนะจะบอกว่ามาร์คจะไม่อยู่ในเรื่องครับ
มาจะเป็นแบบว่าไอ้นั้น
ฟอนแมนครับมา
ไม่ใช่คุณมาจะเป็นเออไอ้นั่นน่ะ เป็นเกมหมดสามคอยบินดู แล้วก็คุณมาจะเป็นคนถ่ายแต่ลงในช่องผม ใช่ไหม
มันลงลงในช่องผม แล้วคุณเปลก็ถ่ายเบื้องหลังไงแบบ เออ รอบนี้คือผมจะไม่ได้ลงไปเล่นหรือว่าลงไปถ่ายเองนะฮะ ตัวละครไหนจะกลับมาครับคุณเปรมตัวละครที่หายไปนาน
ลุงมะขาม
ไม่ใช่ครับไอตัวอีกคนน่ะที่เคยมาในตอนที่สามซีซั่นหนึ่งอะ
ตัวคนไหน
คุณน่าจะจำได้นะคุณก็รู้จักเขา
อืม
ที่เป็นหลานคนสุดท้องที่แบบเป็นหลานของน้องคนสุดท้องของมะขามให้เป็นลูกของน้องคนสุดท้องลุงมะขาม
อ๋อ
อย่าเพิ่งพูดนะฮะเป็นความลับ
คุณจำได้ ย้อนกลับไปดูคลิป
ใช่ ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายว่าใครเป็นใครนะทุกคน เออ ลุงมะขามจะไปเล่นสควิดเกมคุณว่าดีไหมครับ ผมจะเป็นฟอนต์แมน แล้ว มา ใช่แบบเราเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งแล้วก็ไปแข่งกับคุณเปรมในทุกๆเกมฮะแต่ว่าจะตา ในเกมไหน
เกมใน
ผมจะให้พวกคุณสองคนอยู่ในทีมเดียวกันนะส่วน
แต่มันจะแบบว่าไม่ค่อยเพราะ
ผมจะเข้าไปแข่ง
เกมไม่
ผมจะเข้าไปแข่งในด่านชักเขย่อและให้พวกคุณอยู่ด้วยกันโอเคไหม มา
กินมัดซี่
แล้วลุงมะขามจะรอดออกไปคนเดียว เราขอประกาศตรงนี้นะครับว่า
ลุงมะขามไอ้เด็ก
The Move The Move The Movie จะไม่เชื่อมต่อ จะมันไม่ มันไม่เกี่ยวข้องกับ ซีรีส์เต็มเราใช่ไหม The Movie มันจะไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคุณเปรม มันแบบเออ มีคนในใน The Movie ตาย แต่ ในซีรีส์จริงๆค่ะ
หมากูมันเห่าอะไรวะ
มันแต่ในซีรีส์จริงๆอ่ะ มันก็ยังไม่ตายใช่ไหมคุณเปรม แบบเหมือนตายใน The Movie อ่ะ แล้วในซีรีส์ทำ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลา ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าของนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย